สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้อาการ รถเกียร์ออโต้ตอนเช้าเครื่องเย็นๆเนี่ย เราเข้าเกียร์ D แล้ว รถไม่ขยับเลย ปล่อยเบรก เหยียบคันเร่ง รอบขึ้นสูงแล้วรถก็ไม่ขยับต้องเข้าเกียร์ไว้แล้วเหยียบเบรกไว้สักพักหนึ่ง ประมาณ10วินาทีเนี่ย มันถึงจะค่อยๆวิ่งออกไปนะฮะ อาการนี้ จะเป็นทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้แต่ ท่านลองไปดู คลิปนี้ก่อนนะครับว่าอาการรถของท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับไปดูนะฮะ คลิปนี้ตอนเย็นนะครับจะขับรถกลับบ้าน สังเกตว่าเข็มจะอยู่ที่ต้อง900ตอนนี้มาเข้าเกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ D เข็มไม่ขยับเลยนะฮะยังอยู่นิ่ง ปกติเราเข้าเกียร์ D แล้วเข็มจะต้องตกตอนนี้ผมเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องรอบเครื่องก็จะขึ้นแต่รถก็ ขยับทีละนิดน่ะค่อยๆเคลื่อนไปทีละนิด นะฮะ และตอนนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเข้าเกียร์ดีนะครับ นี่เพิ่งเข็มยังไม่ขยับนะฮะ นี่เร่งเครื่องแล้วนะครับ เร่งเครื่องรถไม่ขยับเลยนะครับ รถไม่ขยับเลยนะครับ ครับคลิปนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันเสาร์ตอนเช้า ผมจะขับรถไปส่งลูกชายที่ปากซอยนะฮะ เข็มจะอยู่ที่ประมาณ900เข็มรอบนะครับ เกจความร้อน ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทรถเลยเราจอดทั้งคืน เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดิน ดีก่อนนะครับ เรามาเข้าเกียร์ D นะฮะตอนนี้เราเป็นเกียร์ว่างอยู่ขยับมาเกียร์ D เราไปดูที่เข็มวัดรอบนะฮะ ไม่ขยับอยู่นิ่งนะครับ เข็มยังอยู่นิ่งอยู่
ปล่อยเบรกนะครับ เร่งคันเร่ง
ปล่อยเบรกแล้วรถก็ไม่ขยับนะครับต้องเร่งคันเร่ง
นี่ขนาดทำไมรถยังไม่วิ่งเลยวิ่งช้ามาก นะฮะ ค่อยๆวิ่ง
ตอนนี้มาติดที่รางประตูนะฮะติดอยู่ตรงนี้ไม่วิ่งวิ่งขึ้นไม่ไหว รางประตูแค่นี้ขึ้นไม่ไหวเร่งเครื่องแล้วเนี่ย ปีนขึ้นไม่ได้ บางครั้งผมต้องให้คนที่บ้านช่วยดันนะครับ เข็นรถมันถึงจะขึ้นได้
พอเข้าเกียร์ถอยหลังถอยได้ แต่เวลา เดินหน้า ไม่ไปนะครับ
พอสักพักมันถึงจะไปได้ อาการแบบนี้ถ้ามันวิ่งได้มันก็วิ่งได้ตลอดนะครับถึงแม้ว่าเราจะดับเครื่องอย่างไร มันก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้าเกียร์ได้ตลอดจะเป็นเฉพาะตอนที่ เรา สตาร์ทเครื่องตอนแรกตอนเช้าเครื่องเย็นๆหรือว่าตอน บ่ายเครื่องเย็นๆมาสตาร์ทรถนะครับแล้วมันถึงจะมีอาการนี้อาการนี้จะเป็นทุกวันนะฮะเป็นทุกวัน ถ้ารถของท่านมีอาการแบบในคลิปที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับ อันนี้เป็นรถของผมเองนะฮะซึ่งอาการนี้ เป็นมา2 อาทิตย์แล้วเป็นทุกวันนะครับหนักมั่งเบามั่งแต่ผมมีวิธีแก้นะครับ ท่านไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆมีเวลาแล้วค่อยๆดูคลิปผม ไปจนจบนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายไอ้คำผมบอกไปว่าวิธีการทำอย่างไร ท่านก็ไม่เชื่อนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ผมทำไปแล้ว2 ครั้งแต่ไม่มียอดวิวขึ้นมีคนดูแค่100 กว่าคนนะแสดงว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ ผมทำและผมจะบอกนะฮะอาการนี้ผมก็ไปดูในGoogle นะครับไป search ดูเขาก็บอกว่า มันเป็นที่ตัว solenoid อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีน้ำหัวเชื้อมาใส่ ก็จะแก้ได้แต่อาการนี้สำหรับรถผมนะฮะ หรืออาจจะเป็นรถท่านก็ได้ ใช้น้ำมันพวกนั้นไม่รู้ว่าจะเติมน้ำมันอะไรหรือว่าจะถ่ายน้ำมันไอ้น้ำมันเกียร์ ไม่ได้ผลนะครับใช้ไม่ได้นะฮะ แต่รถบางคันอาจจะตรงตามนั้นอาการนี้นะฮะแต่ใช้วิธีนั้นอาจจะใช้ได้ แต่ บางคันหรือว่ารถผมอะโดยการเติมหัวเชื้อหรือว่า ถ่ายน้ำมันเกียร์อะไรใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามัน จะบอกว่าอาการแบบนี้มันเป็นได้หลายสาเหตุ ตอนนี้ วิธีการของผมนะฮะสาเหตุแบบนี้ผมใช้วิธีการ ล้าง ห้องเครื่อง ล้างห้องเครื่องแล้วล้างยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาถุงพลาสติกมาคลุม ไดชาร์จนะฮะ หรือว่าส่วนไหนที่มันมีไฟฟ้าวิ่งเข้าไปถึงกันไม่ให้น้ำเข้า บางท่านอาจจะคิดว่า ผมมั่วนะฮะ มันเกี่ยวอะไรกับการล้างห้องเครื่องและทำให้เกียร์เดินดี แต่ท่านดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะฮะ การที่ให้ท่านดูคลิปไป นานๆไม่ได้หมายความว่าผมต้องการยอดวิวจาก การดูคลิปนะครับ ไอ้คัน ท่านดูแค่นิดเดียวแล้วท่านไม่เชื่อท่านปิดคลิปไป ไม่ดูท่านก็จะ บอกได้เลยว่า คุณต้องเสียเงินแน่เรื่อง อย่างน้อยไปหาช่างเนี่ย เขาก็ต้องถอดอ่างเกียร์มาเพื่อจะดูโซลินอยด์ว่ามันใช้ได้ไหม เมื่อถอดอ่างเกียร์เสร็จ สิ่งแรก ที่คุณเสียก็คือน้ำมันเกียร์ ถ่ายออกมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไอ้คันจะเอาของเก่าเติมเข้าไป มันเป็นผมผมก็ไม่กล้านะครับน้ำมันเกียร์หนึ่งค่าแรงคุณเสียแน่1,000-2,000นะฮะแต่ถ้าทำตามผม คุณไม่ต้องเสียนะครับ เมื่อเราคลุมพลาสติกหมดแล้วเราก็ใช้น้ำ ราดให้หมด ล้างไปน้ำ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเน้นไปตรงนี้ด้วยเอา น้ำยาล้างห้องเครื่องฉีดๆตรงนี้มากหน่อยเพราะว่ามันเป็นปลั๊กของเกียร์ออโต้นะฮะสายไฟต่างๆมันจะมาลงตรงจุดนี้รวมถึงสายเกียร์นะฮะ มันอาจจะสกปรก ก็ล้างตรงนี้มาล้างเสร็จแล้วอันนี้เป็นน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ น้ำยาตัวนี้ ผมซื้อไว้นานแล้วซื้อไว้เกือบ2 ปีนะครับตอนนั้นอาการรถผมยังไม่เป็นแบบนี้นะฮะยังไม่มีอาการแบบนี้เลย ผมซื้อมาเพื่อทำความสะอาดรถเฉยๆเพราะว่ารถผมมันมีคราบน้ำมันมันซึมซีลมันรั่วมั่งอะไรบ้างนะฮะ ถูกนะน้ำมันตัวนี้ผมซื้อมาแค่150 บาทซื้อจาก Shopee นี่แหละ แกลลอนหนึ่งก็ลิตรหนึ่งเนี่ยใช้จะ2 ปีแล้วยังไม่ถึงครึ่งแกลลอนเลย ก็ฉีดไปให้ทั่วนะฮะตรงไหนมีคราบน้ำมันเยอะๆฉีดไป ผมไม่ได้มารีวิวน้ำมันล้างห้องเครื่องนะฮะ ใครมีอยู่แล้วก็ใช้ไปหรือว่าเพื่อนๆมีก็ไปขอเขาใช้ก็ได้ คุณจะเอายี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ก็ ไปหาซื้อเอานะฮะ แต่ของผมเน้นว่าของต้องถูก ถูกแต่พอใช้ได้แต่ถ้าของดีและแพงผมไม่สนับสนุน ฉีดให้ทั่วแล้วทิ้งไว้แล้วเราก็มาล้างพวกตัวถังรถนะครับ ตรงไหนที่มัน เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เช็ดล้าง เอาใส่ฉีดใส่ฟองน้ำแล้วก็ถูๆ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับเอาให้เห็นการล้างจริงๆล้างจริงทำจริงนะฮะไม่ใช่ตัวแสดงแทน แต่บอกตรงๆว่า อาการที่ผมเป็นอยู่นี่แล้วผมล้างทำแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าล้างเสร็จแล้วมันจะใช้ได้ไหม เป็นการทดลองไปในตัวด้วยนะฮะ ฉะนั้นไม่มีการเมคใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ล้างเนี่ยปกติ ตอนนี้เป็นปั๊มปั่น power นะครับ power พวงมาลัยซึ่งมันก็รั่วซึมเหมือนกัน ก็ล้างมากหน่อยเพราะว่าน้ำมันมันเยิ้มเยอะ ในส่วนใต้เครื่องอะไรที่เรา เช็ดไม่ถึงก็ปล่อยมันนะใช้ น้ำยาฉีดเข้าไปเดี๋ยวมันก็ละลายเอง ล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าล้าง ผมแค่เร่งสปีดเฉยๆนะฮะไม่ได้ตัดต่อ กันเนี่ยเช็ดถูอยู่แค่นี้ แล้วก็ใช้น้ำ ขออภัยที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับมันร้อนมาก ตอนนั้นแดดแรงครับ น้ำก็ไหลอ่อนๆ แค่นี้ผมก็ล้างเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป เอาถุงออก แค่คุมไว้แค่นี้น้ำก็ไม่เข้านะครับไม่ได้พิถีพิถันอะไร ก็จากนี้ก็ใช้ดอย เป่าผมมา เป่านะฮะไล่น้ำตามสวิกที่มันค้างอยู่เป่าให้น้ำมันกระจายออก ผมก็ปรับแค่นี้นะครับ ครับทำไมผมถึงต้องให้ล้างห้องเครื่องนะครับเพราะว่าเกียร์ ที่เป็นเกียร์ธรรมดามันจะมีสายสลิงนะครับมา สั่งงานให้เข้าเกียร์หรือว่าเปลี่ยนเกียร์ แต่ว่าเกียร์ออโต้นี้มันใช้ระบบไฟฟ้าเป็นการสั่งงานนะฮะ และ การสั่งงานมันก็จะมาจาก กล่อง ECU บ้างมาจากหลังเรือนไมล์บ้างนะครับมันไม่ได้มา สายบวกกับสายลบนะครับมันมาแค่สายไฟสายบวกเส้นเดียว ส่วนสายลบ มันก็จะมาอาศัยแถวเครื่องแถวอะไรนี่นะฮะอย่าง อันนี้เป็นสายบวกนะครับสายไฟ มันก็จะวิ่งไปที่ ปลั๊กกุญแจไปที่ ปลั๊กไฟต่างๆนะครับ มันจะไปแค่เส้นเดียว แล้วส่วนสายดินสายกาวเนี่ยหรือว่าสายลบ มัน ตัวนี้นะฮะมันก็จะวิ่งไปตามตัวถังพวกนี้นะครับ อันนี้คือสายดิน ฉะนั้น เมื่อไฟไปเข้าที่ปลั๊กระบบนะครับ ถ้า ไม่ได้เปิดกุญแจ สายดินมันก็จะไม่เข้าไปประกบ แต่นี้ ไอ้พวก คราบน้ำมันพวกฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันไปจับ กับ พวกสายกาวอะไรต่างๆมันสกปรก มันทำให้ไฟเดินไม่สะดวกนะฮะ มันก็เลย ไฟมัน วงจรไม่ครบวงจรว่างั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ ระบบต่างๆทำงานไม่ดี สตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ ใบพัดแอร์จะได้ทำงาน ไอ้น้ำที่ค้างอยู่ที่มอเตอร์มันจะได้กระเด็นออก ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในการล้างผมล้างอยู่แค่นี้นะฮะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อเพียงแต่เร่ง speed แต่ว่าวันนั้นน่ะผมล้างตอน 10 โมงเช้าแล้วช่วงบ่าย 2ผมมีธุระนะฮะจะต้องขับรถออกไปข้างนอก ตอนที่สตาร์ทรถตอนแรก มันก็ยังไม่ได้ผลนะครับ คาดว่ามันยังคงชื้นอยู่มันยังไม่แห้งดี เพราะว่าปกติผมล้างนี่ผมจะต้องทิ้งไว้ค้างคืนตอนเช้าถึงจะมาสตาร์ทแต่วันนั้นผมมีธุระไปบ่ายสองมันก็เวลาไม่กี่ชั่วโมง ก็สตาร์ทรถแล้วก็อาการก็เป็นเหมือนกับตอนแรกนะฮะยังไม่หาย แต่ว่ามันจะน้อยหน่อย ผมก็วิ่งไปแต่รู้สึกว่า รถมันวิ่งดีขึ้นจะแซงจะอะไรเนี่ยดีเลย แล้วผมก็กลับบ้านมา ประมาณ6 โมงเย็นแล้วก็จอด ค้างคืน พอจอดค้างคืนเสร็จ เดี๋ยวไปดู ตอนเช้านะฮะ ตอนเช้าผม จะต้องขับรถไปส่งลูกวันอาทิตย์ผมล้างวันเสาร์แล้วตอนเช้าวันอาทิตย์ ลองไปดูนะครับว่าอาการเป็นยังไง ตอนนี้เข็มวัดรอบ อยู่ที่900นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดินสะดวกสักนิดหนึ่งซึ่งผมก็ทำอย่างนี้เป็นประจำไม่รู้ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการผมก็ รอให้น้ำมันมันเดินดีๆก่อน เข้าเกียร์ N ไว้นะเกียร์ว่างแล้วก็สับมาที่เกียร์ D สังเกตดูเข็มนะครับเข็มตกลงมาแล้วนะฮะเข็มวัดรอบพอเข้าเกียร์ D ปุ๊บเข็มวัดรอบตกปล่อยเบรกนี่แค่ปล่อยเบรกเฉยๆนะฮะวิ่งได้เลย นะ อันนี้คือตอนเช้า พอปล่อยเกียร์ D มาเกียร์ว่าง วัดรอบก็จะขึ้น และตอนนี้ตอนตี 5ของวันจันทร์ผมจะต้องขับรถไปทำงาน ตอนเช้ามืดเนี่ยเครื่องเย็นอยู่แล้วนะ ให้เห็นตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อ สังเกตดูที่เข็มวัดรอบนะฮะ ตอนนี้มาที่เกียร์ว่าง มาที่เกียร์ดีนะครับ นะเข็มตกลงเลยนะฮะ จะปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยเบรก รถวิ่งเลยนะฮะ วิ่งออกได้เลย นี่ตอนเช้ามืดนะครับ ไปทำงาน แล้วตอนนี้เราจะสตาร์ทรถกลับบ้านนะครับหลังจากที่เรามาจอดที่ทำงานตอน 6:30 นแล้วก็ตอนนี้ 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็นเราจะ สตาร์ทรถนะครับตอนนี้เครื่องเย็นนะฮะ นี่นะฮะ 4 โมงเย็นนะครับ 13 นาทีจะสตาร์ทรถนะครับ จะเห็นว่าเกจความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับนี่ตัวนี้เกจความร้อน แล้วก็สังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เกจวัดรอบนะฮะ เข็มวัดรอบจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้เครื่องมันเดินสะดวกอีกสักนิดนึงนะครับ เกจความร้อนยังไม่ขึ้น ปล่อยเบรกมือนะครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ P เดี๋ยวผมจะปลดมาอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับเกียร์ N อันนี้ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับ ไปเลยนะครับผมจะเหยียบเบรกเพื่อจะ ใส่เกียร์ D นะครับ ตอนนี้เหยียบเบรกนะครับ 1 2 3เนี่ย เกียร์ตกลงมาทันทีเลยนะครับตอนนี้ผมจะขยับรถนะครับ ปล่อยเบรกนะครับปล่อยเบรกรถวิ่งเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับรถวิ่งเลย พอเหยียบคันเร่งเขาจะวิ่งไปอีก ใช้ได้ปกตินะครับ อีกสักคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นตอนเช้าของวันที่ 25 ก็ผ่านมาแล้ว 5 วันนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์และวันนี้วันเสาร์ตอนเช้าตอนที่ผม อัดคลิปอยู่นี่นะครับ เมื่อเช้าผมว่าขับรถไปส่งลูกที่ปากซอยนะฮะดูเกจความร้อนยังไม่ขึ้นแสดงว่าผมยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะฮะ เข็มรอบๆอยู่ที่เท่านี้ ตอนนี้เกียร์ว่างนะครับ เข็มมารอบอยู่นี้ขอสังเกตดีๆนะครับ
1
เข้าเกียร์ D นะครับ
2 3เปลี่ยนเกียร์
เข็มตกลงเลยนะฮะ อันนี้เกียร์ทำงานแล้วนะฮะผมจะปล่อยเบรกนะครับ รถวิ่งเลย เนี่ยรางประตูมันวิ่งได้เลย ครับจากอาการที่ให้ดูทั้งก่อนล้างและหลังล้างนะฮะ คือผมทำอยู่แค่นี้แค่ล้างห้องเครื่องเท่านั้น นะฮะ ไม่ได้เติมหัวเชื้อไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อะไรใดๆเลยถึงแม้จะทำใส่เติมน้ำมันเกียร์หรือว่าถ่ายน้ำมันเกียร์หรือจะเติมหัวเชื้อเข้าไป ก็ไม่ได้ผลนะครับสำหรับ รถผมคันนี้นะฮะแล้วก็ท่านที่มีอาการแบบนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่า ฝุ่นกับน้ำมันข้าวน้ำมันมันเข้าไปเกาะไอ้พวกปลั๊กไฟพวกสายไฟอะไรต่างๆนะฮะ แต่ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับอาการนี้เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ บางท่านเป็นอาการนี้แต่ล้างแล้วก็ไม่หายนะฮะอาจจะต้องไปใช้หัวเชื้อที่เขา บอกกันหรืออาจจะถ่ายน้ำมันเกียร์เติมน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ย มัน แล้วแต่รถของท่านแต่สิ่งสำคัญคือก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นก่อนที่จะซื้อของซื้อหัวเชื้อมาเติมก่อนจะไปหาช่าง เราทำแบบไม่ต้องเสียเงินก่อนนะฮะโดยการล้างห้องเครื่องก่อน ถ้ามันล้างแล้ว ใช้ได้ดีแบบรถผมเนี่ยคุณไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ก่อนคุณก็ วิ่งไปหาช่างเลยไปหาซื้อน้ำมันหัวเชื้อมาเติมคุณเสียเงินนะครับ คือช่องของผมนี่จะเป็นลักษณะนี้นะอะไรคือที่ ช่วยเราประหยัดเงินหรือว่าแทนที่จะซื้อของแพงๆก็ซื้อถูกๆเนี่ยคือ ผม ต้องการให้คนที่มาดูช่องของผม ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะเรียกลุงทำไม เรียกนะเรียกอาก็ได้ เรียกพี่ไม่เป็นไร คิดยังไง